ใครหลายคนเคยเจอปัญหาหลังจากเปลี่ยน Battery มา ไม่ว่าจะเปลี่ยนจากศูนย์ จากร้านที่เชื่อถือ จากร้านตู้ ต้องดูยังไงล่ะ Battery ดีไม่ดี ตามมา อ่า ก่อนอื่นนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับผมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผม อ่า พบกันแล้วครับกับHoukandBankครับผมนะครับ ก็ปีใหม่นี้ครับอยากจะให้ความรู้กับทุกคนครับทั้งปีเลยครับผมยังไงฝากติดตามด้วยครับ และความรู้แรกครับที่ให้กับทุกคนเลยก็คือ Battery นั่นเองครับผมนะมีใครหลายคนใช้โทรศัพท์แพงๆ แรงๆ หรูๆนะครับหรือโทรศัพท์จะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ ถ้าไม่มี Battery มันเหมือนกับ ที่ทับกระดาษนั่นเองครับผมเพราะมีใครหลายคนนั่นเองเพิ่งไปเปลี่ยนแบตมาครับผมไม่ว่าจะเปลี่ยนแบตจากศูนย์นะครับ จากร้านที่ร้านใหญ่เลยน่าเชื่อถือนะครับแล้วก็เปลี่ยนร้านตู้ตลาดนัดหรือซื้อ Battery มาเปลี่ยนเอง อันนี้แล้วแต่เลยครับผม แต่มีวิธีการตรวจเช็คดังนี้ครับผมนะเบื้องต้นเลยครับผมทุกคนคงเปลี่ยนแบตเสร็จก็คงไปที่หน้า setting นะครับนะ แล้วก็ไปดูเปอร์เซ็นต์ของ Battery ใช่ไหมครับที่ทุกคนพูดกันว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับอ่า ก็ไปที่ setting นะครับผม แล้วก็ไปที่คำว่า Battery ครับผมก็จะมีเปอร์เซ็นต์โชว์ครับผมว่า Battery health หรือว่าสุขภาพแบตนั่นเองครับผม กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอเค ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว Battery ยังลดเร็วอยู่ ทำยังไงล่ะ ว่าจะรู้ว่าซอฟต์แวร์ไม่ดี หรือมีแอปพลิเคชันบางตัวกินซอฟต์แวร์ หรือ แบตเตอรี่ไม่ดีอ่ามันมีวิธีแยกดังนี้ครับผมนะครับ ไปที่ setting ครับ เหมือนเดิมครับผมนะครับ แล้วก็ไปที่ทั่วไปหรือ general นั่นเองครับผมนี่ general ทั่วไปแล้วก็ล่างสุดก่อนล่างสุด มีคำว่า reset อยู่ครับผม พอกดคำว่า reset เนี่ยเราก็ให้เลือกอันบนสุดเลยนะครับ บนสุดอย่างเดียวนะครับผมอ่า reset all setting หรือการตั้งค่าทั่วไปนะครับ มันจะคืนค่าโรงงานทั้งหมด พอได้กลับมาแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะขึ้น Apple นานหน่อยทุกคนไม่ต้องแปลกใจ ถ้าทุกคนไม่ได้ reset บ่อย พอกลับมาหน้าหลักปุ๊บเนี่ยนะครับ พอกลับมาหน้าก็คือหน้า home screen ของเรา แล้วแต่ว่าเราตั้งแบบไหนนะครับผมให้เราไปที่ ซิมการ์ดเลยครับ ให้ eject ซิมถอดซิมมาเลยครับ ไม่ต้องเปิดแอปมันหมด ถอดซิมมาเลย วางไว้ข้างนอกนะครับผม แล้วกดหน้าจอดับไปอย่างเงี้ย ดูเปอร์เซ็นต์ไว้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมชาร์จเต็มนะครับ คืนนึง test สามชั่วโมงก็ได้ สองชั่วโมงก็ได้ สี่ชั่วโมงก็ได้ หรือยันยันเช้าเลยก็ได้นะครับ ถ้า ถึงตอนเช้า Battery ไม่ลดลงเลย หรือลดลงแค่เปอร์เซ็นต์สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่แหละครับ Battery ใช้ได้ปกติเลย เพราะว่าเราแยกส่วนจากชุดสัญญาณเนี่ย พอดีอะครับ ระบบ สามจี สี่จี เนี่ยครับ หรือ Wi-Fi พวกนี้มีการกินกระแสของ Battery นะครับ ถ้าเราได้เปิดพวกนี้ไว้ครับ เราต้องตัดออกทั้งหมด รวมกระทั่ง Wi-Fi Bluetooth พวกนี้ปิดให้หมดครับผม มาเช็คกันว่า Battery ลดไหมอ่าเป็นไงครับ ก็นี่ครับวิธีการเช็คเบื้องต้นนะครับผมสำหรับใครหลายคนที่ดูว่า Battery ดีไม่ดี หรือซอฟต์แวร์ของเรากินไม่กินนะฮะง่ายๆดังนี้เลย ยังไงฝากติดตามนะครับสาระดีๆครับ ผ่าน Facebook HoukandBank ครับผม แล้วก็ฝาก YouTube Channel ด้วยครับผม ความรู้ดีๆนั้นครับ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ครับผม ฝากแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะ เจอกันในความรู้หน้าแน่นอนครับผม ไปก่อนครับ โชคดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ